สบายดี มื้อนี้ก็ข้อยก็ได้มาพบเจอกับสาวลาวนะครับ ที่เขามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะครับ ทุกคนครับข้อยก็ดีใจหลายครับที่ว่าได้มาเจอคนบ้านเดียวกันเนาะที่เขามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยครับทุกคนครับ เดี๋ยวเขาสิขอถามเขานะครับว่าเขามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่เป็นจั่งไรนะครับ ที่เขาจะลงมาเฮ็ดงานอยู่เหมือนย่องน้องบ่าวลาวเนาะอ่า แนะนำตัวเลยครับ
สบายดี
สบายดี
น้อยเด้อ
ครับ
โฟเด้อจ้า เบียร์เด้อจ้า
ครับ อ่า ก่อนอื่นเราที่ลงมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ อยู่บ้านเราเฮ็ดงานหยังกันบ้างเนาะ
เฮ็ดร้านอาหาร
อ๋อ อยู่ร้านอาหาร
ตามร้านอาหารแม่น
ครับ อยู่บ้านเรานี่เงินเดือนสูงบ่เฮ็ดร้านอาหาร
ประมาณล้านห้า เอ้อประมาณ
ประมาณล้านห้าครับ
ตีเป็นเงินไทยก็สามพันบาท
ประมาณสามพันบาทเนาะ แล้วเราตัดสินใจมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ มาหลนหรือยังครับ มาอยู่เมืองไทย
มาได้เดือนกว่ากว่านี่
มาได้เดือนกว่าๆนะครับ
แม่นค่ะ
มาพร้อมกันเบิดเลยสามคน
ครับผม อ่า ก็คือว่าน่าฮักหลายนะครับ สาวลาวนะครับ ที่ว่าน้องบ่าวลาวนี่ได้มาเจอนะครับ สาวลาวสามคนนะครับ ที่เขาเพิ่งมาได้แค่เดือนกว่าๆเด้อครับ ทุกคนครับ ในมื้อนี้ข้อยก็ได้มาเจอนะครับข้อยก็ขอสัมภาษณ์เขาว่าการเป็นอยู่ทางบ้านนี่ดูอ่าเป็นจั่งใดบ้างครับ
ก็อยู่บ้านเราเนาะมันก็บ้านนอกเนาะ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปจั่งซี้นะ
ครับ
มันก็บ่ค่อยได้อยู่ในเมือง แล้วก็อีกอย่างเงินเดือนก็
อืม น้อย
น้อยกว่าอยู่ไทยจั่งซี้นะ
ครับ อ๋อ
ก็คิดว่า เออ อยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองใหญ่เมืองไกลจั่งซี้
ครับ ออกมาเปิดประสบการณ์เนาะ
อาจสิแบบ แม่นค่ะ เปิดประสบการณ์อาจสิได้ดีจั่งซี้แม่น
ครับ ได้ดิบได้ดีกว่าที่เขาว่าเรากลับบ้านเนาะ
แม่น
ครับ แล้วที่มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่เฮ็ดงานหยังกัน
เฮ็ดร้านอาหารคือกัน
เฮ็ดร้านอาหารเหมือนกันเนาะ
แม่นค่ะ
เริ่มต้นเจ้านายเขาให้เดือนหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
เดือนหนึ่งประมาณเก้าพัน
อ๋อ ประมาณเดือนหนึ่งเก้าพันถึงหนึ่งหมื่นเนาะ
ถึงหนึ่งหมื่นแม่นค่ะเข้ามาใหม่ใหม่
ครับ ถือว่าเจ้านายไทยนี่ใจดีบ่
ใจดี
ครับผม
ใจดีแรง คนไทยใจดี
ใจดี
คนไทยเป็นคนที่แบบว่ามักช่วยเหลือคนทุกคนคือกันจั่งซี้นะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นคนไทยคนลาวจั่งซี้
อืม คันว่าเห็นว่าเราแบบเป็นคนทุกข์ยากนิดหนึ่งเขาก็จะช่วยเหลือเรา ไม่แบบพร้อมจะยื่นมือมาช่วยเหลือเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้คิดสิว่าต่างแบบต่างประเทศหรือ
อืม
บ่แม่นคนไทยจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้แบบ
ครับ มันก็จะเหมือนแบบคนทางบ้านเราเนาะ
แม่นค่ะ
คนทางบ้านเรานี่คือแบบบางครั้งบางทีนี่คือแบบเขาบ่เอาเลยนะ
แม่นค่ะ
เนาะ ที่แบบเรามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่รู้สึกแบบภูมิใจหลายบ่หรือว่าดีใจหลายไหมที่แบบเอออย่างน้อยก็แบบมีประเทศไทยให้เราแบบมาทำมาหากิน
รักประเทศไทย คือ คือแบบ คือกันกับประเทศลาวนั่นล่ะค่ะ
มันก็คล้ายกับบ้านเราเอง
ครับ
เป็นแบบคล้ายคล้ายแบบบ้านพี่เมืองน้องจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผมอืม ก็พูด พูดภาษาอิหยังกันก็รู้กันเรื่องเนาะรู้เรื่องกันหมดเลย
แม่นค่ะ แม่น
ครับ เฮ็ดอยู่บ้านเรานี่เฮ็ดงานหยังกันส่วนมากคนอยู่ คนอยู่บ้านเรานี่ คนลาว
ส่วนมากสิเฮ็ดแต่สวน
เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่
สวนมันสวนอันนี้
อ๋อ
ยามนาก็เฮ็ดนา
ครับ นี่ก็คือเป็นลาวใต้นะครับ ที่อ่าอยู่ อยู่จังหวัด อยู่แขวงหยังเนาะ
อยู่ปากเซ
อยู่ปากเซนะครับ สาวละ สาวลาวอยู่ปากเซครับ
สาวลาวใต้
ครับผมเรือเป็นสาวลาวใต้นะครับ
สาวลาวใต้
ครับ อ่า มักผู้ ผู้บ่าวไทยบ่ครับ หรือว่าอยากได้เป็นสามีบ่ หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ครับ
มักค่ะ มัก มักผู้บ่าวไทยคือกัน
ครับผมครับว่ามีโอกาสหรือว่ามีจั่งใดก็อยากได้เนาะ หรือว่าอยากเป็นสามีเนาะครับผม
แม่นแม่นค่ะ <chuckles>
คันว่าเราได้มาเป็นสามีไทยหรือว่าเราก็ชีวิตก็ดีขึ้นน่ะเนาะ ก็ต้องมาเลือกเบิ่งก่อนแม่นบ่ <laughs> ครับผม ก็อยากฝากนะครับว่าชีวิตสาวลาวเนาะที่แบบมาดิ้นรนหรือมาหาเงินอยู่ทางประเทศไทยเนาะ อยู่กรุงเทพเด้อครับ ชีวิตการเป็นอยู่ทางบ้านก็คือว่าลำบากหลายอีหลีครับ ก็เลยแบบมาดิ้นรนนะครับ ก็อยู่ร้านอาหารอยู่ที่เมืองไทยก็เจอเถ้าแก่ก็ใจดีเนาะ
แม่น
ครับ อยากตอบแทนอิหยังกับประเทศไทยบ่ครับ
ข้อยนี่อยากนอนอีหลีเลยนะ
หรือว่า
ก็อยากขอบคุณประเทศไทยเนาะที่แบบว่าเปิดโอกาสแบบว่าให้แบบว่าไปมาหาสู่กันง่ายจั่งซี้นะ แล้วก็การเข้ามาทำงานก็คือแบบก็ต้องให้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะแบบว่าเวลาเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะ
ครับ
คนไทยก็แบบเป็นคนกันเองแหละใจดีจั่งซี้แม่น
ครับ อืม
ก็อยากขอบคุณที่แบบว่าเปิดโอกาสให้
คนลาว
เด็กน้อยคนหนึ่งคนลาวคนหนึ่งได้แบบ
ครับผม แม่น
ได้มาเฮ็ดงานจั่งซี้นะ เพื่อแบบครอบครัวเพื่อทางบ้าน
ครับ ครับผม บอกเลยว่าคนลาวเราเนาะที่แบบผู้ใดเข้ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะ ก็ถือว่ามีอยู่มีกินกันทางบ้านเนาะ คันว่าบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็คือว่าลำบากหลายเนาะ บาง บางบ้านบางเรือนนี่จ้องว่าเป็นย่องน้องบ่าวนี่ก็คือยังได้ซื้อข้าวกินเลย
แม่น
คันว่าพอเรามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็พอมีเงินส่งให้พ่อแม่ทางบ้านแด่
แม่นค่ะ แม่นส่งทางบ้านจ้ะ
ครับ ก็ถือว่าลำบากนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่บ้านนะครับ แต่ว่าเรามาอยู่เมืองไทยนี่ลำบากหลายแต่ก็ยังขยันเนาะ เฮ็ดงานมันก็สบายเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ แต่ว่าเหนื่อยแล้วเราก็ยังอดทนไหลครับ แบบนี้แหละครับที่แบบว่าคนลาวเราเนาะหลายคนที่แบบว่าใฝ่ฝันแบบว่าอยากมาหากินหรือว่ามาหาเงินอยู่เมืองไทยเนาะ คันว่าเรายังอยู่บ้านเนาะ เราก็เฮ็ดแต่ เฮ็ดแต่ไร่เฮ็ดแต่สวนเนาะ แต่พอเรามีโอกาสเรามาเฮ็ด
แม่น
มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยหรือว่าเป็นเมืองที่เจริญเนาะ หรือว่าเป็นเมืองใหญ่เนาะ รู้สึกแบบดีหลายบ่ รู้สึกแบบภูมิใจบ่
ก็ภูมิใจเนาะที่แบบว่าได้ ได้ทำงานหาเงินแบบส่งทางครอบครัวแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ทางบ้านก็สบายขึ้น
มัน แม่น
ครับ
มันก็ดีขึ้นกว่าเก่า
ครับ ที่แบบว่า เรานี่แบบอยากเจอคนที่ดีๆอยู่เข้าในชีวิตบ่ หรือว่าเป็นผู้บ่าวไทยเลยครับ แบบนี้ครับ
ยังโสดอยู่เด้อ จีบได้เด้อ <chuckles>
อืม จีบได้เลยครับ เป็นผู้บ่าวไทยครับ ถือว่าก็คนลาวเรานี่ก็คือว่ามีเป็นสามีไทยก็หลายนะครับ หรือว่าเป็นแฟนไทยก็หลายเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ครับ แล้วก็ฝากผู้สาวลาวเลยเนาะครับ ที่แบบว่ามาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ หรือว่ามาหากินอยู่เมืองไทยเนาะ ที่แบบมีชีวิตดีขึ้นก็อยู่เมืองไทยเนาะ ข้อยก็ขอขอบคุณกับสาวลาวด้วยครับ ที่ได้เจอโอกาสนี้ว่ามาได้ถ่ายกับช่องบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับ เป็นสาวลาวปากเซนะครับทุกคนครับ อ่าเขินบ่ครับที่แบบเฮามาถ่ายคลิปแบบนี้ครับ
เขินค่ะเขินเขินอยู่
ครับ อ่าเคยถ่ายบ่
บ่
บ่เคย <laughs> ครับ ก็จะแบบอ่าบ้านๆเราเลยครับ แบบว่าสาวลาวปากเซนะครับ ทุกคนครับ ถือว่าตาฮักหลายครับทุกคนครับ หรือว่าผู้ใดแบบสนใจนะครับลองมาติดต่อไลน์นะครับ แล้วข้อยสิหาช่องทางการคุยสาวลาวให้เด้อครับ ทุกคนครับ จะขอลาไปก่อนครับทุกคนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สบายดีครับ
บ๊ายบาย